ฮัลโหลครับหนึ่งสองสามสี่ test โอเคน่าใช้ได้แล้วล่ะ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่หลังที่ผม ถ้าเกิดผมหายหัวร้อนเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะลบคลิปนี้ทิ้งทันทีนะครับ เป็นคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มาฟังผมบ่นอย่างเดียวเลยนะครับ ผมเห็นมาหลายคอมเมนต์แล้วล่ะ แล้วก็มีหลายๆคนไปตอบด้วยนะครับ มือคือมันมีเยอะมากนะช่วงเนี้ย คือแบบมันชอบมีคนแบบว่ามาบอกว่า ผมมาเลียนเสียงเหมือน Heartrocker มากเลย จริงๆมันก็มีนานมาเป็นปีแล้วนะ แต่แบบ คือช่วงนี้มันเริ่มหนักแล้วไง ผมก็เลยอยากแบบผมอยากระบายนะ บางทีอ่ะ คือแบบผมอะเกือบจะเลิกทำช่องเพราะว่าผมโดนเนี่ยสาดสาดใส่เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเสียงเหมือนไปเลียนเสียงเขามึง อะไรเนี่ย คือไม่ใช่ไง คือผมไม่ได้เลียนเสียงเลยนะเว้ย แค่ว่าตอนที่ผมพูดในคลิปเนี่ยเออผมไม่ได้พูดคำหยาบใช่ปะล่ะเออและทีเนี้ยที่ผมไม่พูดคำหยาบก็เพราะว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคนพูดคำหยาบนะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนอัดไง อ่าและทีเนี้ยพอมาอัดคลิป ผมได้ยินเสียงตัวเองพูดคำหยาบอ่ะผมเลยรู้สึกไม่ค่อยดี ผมก็เลย เออ ไม่พูดคำหยาบตอนที่อัดละกัน เออ อะไรประมาณนั้นน่ะ ก็เลยไม่ได้พูดคำหยาบลงคลิป เออ เพราะว่าฟังไม่ได้นะครับ ตัวเองเนี่ยฟังไม่ได้นะฮะ แล้วก็คือสไตล์การอันเล่นอะไรเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้เหมือนนะ อย่าง Heartrocker อะไรผมก็ไม่ค่อยได้ดูด้วยนะ บางทีอ่ะ คือไม่ได้แทบไม่ได้ดูเลย เออ ผมก็มีงานมีมหาลัยมีอะไรต้องไปนะ คือแบบแค่เจียดเวลามานั่งเล่นนั่งลง YouTube นี่ก็คือแบบนี่ก็เต็มกลืนแล้วมานั่งดูคลิปอะไร มันไม่ค่อยมีอ่ะ เออ ก็ไม่ค่อยได้มาเล่นอะไรนะครับ มันก็มีหลายคนชอบมาบอกนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือตอนที่ผมอ่ะพูดหลายๆคลิปไปฮะว่าเฮ้ยผมเป็นร้อนใน เฮ้ยคือผมเป็นจริงๆ คือผมเป็นร้อนในบ่อยมากนะครับ ผมเป็นคนที่เป็นร้อนในโคตรบ่อยอ่ะ เพราะว่าผมใส่เหล็กดัดฟันนะครับ แล้ว ทุกครั้งที่อ่าเคี้ยวข้าวหรืออะไรเนี่ย เหล็กมันก็จะขูดผนังปากนะครับ มันก็เป็นแผล เอ่อ บวกกับเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้กินน้ำนะครับ ก็กูเป็นร้อนในอย่างนั้นเลยนะฮะ คือเป็นร้อนในจริงๆอ่ะ เออ แล้วก็แบบ มาเม้นด้วยนะว่า เฮ้ย เลียนเสียงที่เลียนเสียงเหมือนน่ะ เหมือน Heartrocker เหมือนสคิด เหมือนใครวะ เออ อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆเลย แล้วแบบ ฮะ เหมือนเหรอ คือผมไปเลียนเสียงเหรอ ไม่ใช่เลยนะ นี่คือผมก็พูดปกติเลยนะ คือถ้าเกิดผมจะเลียนเสียงจริงๆอะผมต้องดัดดี แต่แบบ อันนี้คือผมพูดตรงๆ แล้วก็ไม่ได้เล่น mix ไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วนี่ก็เป็นไมค์แบบ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตรงๆอะ แล้วแถมมีเสียงซ่าด้วยนะฟังดีๆ เนี่ย ก็เล่นของผมอยู่เงี้ย คือไม่ได้ปรับ ไม่ได้แต่ง ไม่ได้อะไรเลยอะเออ แล้วบอกว่าผมเหมือนแล้วแบบบางคนก็บอกว่าให้พี่อ่ะ ให้พี่เล่นแบบเป็นตัวเองด้วยนะ แล้วแบบ เฮ้ย เนี่ยกูแล้ว คือเนี่ยเป็นกูที่สุดเลย เออ คือแบบหัวร้อนมากเลยตอนเนี้ย ทั้งงานทั้งคอมเมนต์เจออย่างนี้แบบ เออ คือจริงๆอ่ะ ผมไม่อยากจะเลิกทำช่องหลายครั้งแล้ว เพราะไอ้คอมเมนต์พวกเนี้ย เออ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วไงแบบ โอ้โห กูอยู่ไป กูก็เป็นได้แค่สาขาสองของตาเอกอะอะไรเงี้ย เออ ผมแบบรับไม่ได้ว่ะ แล้วบางทีแบบ เฮ้ย ผมต้องเล่นยังไงให้เป็นสไตล์ของตัวเองวะ นี่แหละ คือกูเลยเนี่ย เออ ไม่ได้ลอกเลียนอะไรเลยเนี่ย แบบ แล้วแบบต้องมาดัง ดังขึ้นมาเพราะว่าคนบอกว่าเหมือน เหมือนพี่เอก เป็นพี่เอกสาขาสองเหรอ เฮ้ย คือแบบแล้วผมจะดังแล้วผมจะแบบจะดังไปเพื่ออะไรวะความฝันตอนเด็กๆคืออะไรอะที่แบบว่าอยากจะขึ้นไปยืนอยู่ใน YouTube เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเออตอนเด็กๆคืออะไรอะคือแบบถ้าเกิดมาถ้าเกิดจะแบบทำแล้วมันก็เป็นได้แค่สาขาสองของใครบางคนน่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ้ยผมเหมือนตรงไหนวะเออก็พูดซ้ำมาหลายทีเนี่ยเออ ก็ไม่ได้เหมือนนะเสียงหัวเราะผมก็ไม่ได้คล้ายเขาเลยไม่ได้คึงก็ถามเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าเหมือนเลยก็คือเล่นตามปกติแค่นั้นเองเออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่บ่นมาสามนาทีครึ่งแล้วเหรอโอเคผมไปแล้วต้องไปนั่งทำเวิร์กช็อปต่อนะฮะ <laughs> โอเคผมไปแล้วครับก็ จี จี แล้วกันนะคลิปนี้ก็ รีบดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะลบละ ในไม่ช้านี้แหละอืมเพราะว่าสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็รับในตัวผมไม่ได้ก็ จะกด unsub ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่า ไม่รู้ดิผมห้ามอะไรพวกคุณไม่ได้อยู่แล้วอะยังไงเรื่องนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นนะฮะผมก็พูดแค่นี้แหละ <laughs> ผมรับคอมเมนต์พวกนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆแบบ มันก็นะ อืมเกิดน้อยใจหลายทีแบบอยากจะเลิกทำหลายทีละ เออที่ไม่อัพคลิปก็เพราะว่าเพราะเพราะเรื่องนี้แหละแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำด้วยแบบทำมาก็เจอคอมเมนต์อย่างเงี้ย เป็นเป็นคุณคุณไหวปะ <laughs> ไหวเหรอเจออย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้ ตายตายหมดกำลังใจเหรอจริงๆโอเคครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนั่งฟังผมบ่นเกือบห้านาทีโอเคไปละบายนั่งทำเวิร์กช็อปต่อแล้วฮะ